สวัสดีครับวันนี้นะครับพอดีมาเที่ยวคาเฟ่นะครับชื่อว่า Foresta นะครับอยู่แถวดอนเมืองนะครับแล้วก็เห็นเขามีน้ำตกนะครับก็เลยเอ้ยเราใช้ iPhone นี่หว่าเดี๋ยวเราจะสอนถ่ายรูปแบบ น้ำตกนะครับกับกล้อง iPhone นะครับผมใช้ 13 Pro นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับไปดูอาหารก่อนนะครับร้านนี้ น้ำอร่อยอยู่นะแล้วก็เค้ก อร่อยนะครับอร่อยนะครับให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะครับโลโก้สวยแล้วก็อันนี้เป็นด้านในนะครับนี่ขอให้ดูบรรยากาศนิดนึงก่อน คนเยอะอยู่นะครับพาครอบครัวมาแล้วด้านนอกก็จะเป็นป่าแบบนี้ครับ
ข้างนอกก็จะแบบว่า
ก็สามารถไปเดินถ่ายรูปนะครับชม
ธรรมชาติฮะธรรมชาติ
บรรยากาศนะครับสูดออกซิเจนได้เลยนะครับมีน้องสัตว์ด้วยนะ โอเคแล้วก็ โปรบัตรเครดิตครับ TTB ลด 10% ด้วยนะครับอ่ะ ทีนี้ครับเรามาถ่ายรูปกันต่อนะครับเราก็ใช้โหมด ถ่ายภาพปกตินะครับแต่ว่าเปิดตัว Light Mode ไว้นะครับ Light Mode ก็จะอยู่ด้านขวาบนนะครับ เพื่อนๆเปิดก่อนแล้วก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่า เอาสัดส่วนรูปประมาณไหนนะครับผมจะเลือกเป็น 16:9 นะครับตรงนี้นะครับจะให้เป็นแนวยาวนะครับแบบ เต็มจอแบบนี้นะครับอ่ะ แล้วก็อย่าลืมดูเรื่องของ Light Mode นะครับเปิดเป็น Light ไว้เปิดให้มันเหลืองๆแบบนี้ไว้นะครับแล้วก็วางนะครับแล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับ มือนิ่งๆหน่อยนะครับมันก็จะรวมแสงให้เราพอสมควรนะครับทีนี้ครับเราก็ต้องไป จัดการที่รูปภาพก่อนนะครับไปเปิดรูปภาพที่เราถ่ายมาตอนนี้มันยังเป็นภาพแบบ เส้นแบบนี้อยู่นะ ยังไม่สวยนะครับยังไม่ฟุ้งเท่าไหร่แล้วก็ไปที่ Light Mode นะครับ ซ้ายบนเนาะ กดตรงนี้แล้วก็ไปที่เปิดรับแสงนานนะครับ ทีนี้มันก็จะเปลี่ยนรูปเรา ให้กลายเป็นน้ำตกเส้นแบบสวยๆนะครับชัตเตอร์แบบช้าๆแบบนี้ครับ นี่ครับสวยเลยนะครับมันก็จะฟุ้งๆแบบน้ำตก นะครับเพื่อนๆลองนะครับลองไปเล่นดูแต่ว่า ขั้นตอนตรงนี้ก็สามารถกดแก้ไขรูปภาพแล้วก็ ไปปรับได้นะอยากจะ เปลี่ยนโทนสีนะครับหรือว่าจะทำ นู่นนี่นั่นนะครับสามารถปรับแต่งได้เลยนะครับโอเค ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เพื่อนๆ support ผมได้นะครับสามารถสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟผมได้นะครับเพียงแค่กดนะครับลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับก็คือมันจะเป็นลิงก์นะครับ Affiliate นะครับเอาไว้ซื้อของนั่นแหละครับ
การเทรดบน Mitrade ไม่มีที่ไหน
เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับถ้าเป็น YouTube Short นะครับ YouTube Short อยู่ตรงนี้เพื่อนๆก็กดเลยนะครับแล้วก็คำอธิบายอยู่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็คำอธิบายนะครับหรือไม่ก็ที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับก็จะมีลิงก์นะครับ Affiliate โปรแกรมนะครับก็ มีทั้ง Shopee Lazada นะครับ ช่วงนี้นะครับ ใครอยากจะซื้อของเพื่อไปเป็นส่วนลดช็อปดีมีคืนนะครับ ก็ไปที่ Shopee Lazada ได้เลย มีเก็บคูปองนะครับ ส่วนลด แล้วก็คูปองส่งฟรีนะครับ ทั้ง 2 แบรนด์เลยนะ แล้วก็จะมีหมวดพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับ หมวดรีไฟแนนซ์นะครับ สามารถขอสินเชื่อผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับ คลิกลิงก์ผมแล้วก็สมัครผ่านลิงก์ผม ผมก็ได้ค่าขนมด้วยนะครับ แล้วก็หมวดบัตรเครดิตครับ ใครอยากสมัครบัตรเครดิตนะครับ กดลิงก์เข้าไปสมัครได้เลยนะครับ มีแบรนด์ดังๆเต็มเลยครับ มีตั้งแต่กรุงศรีนะครับ City Bank นะครับ TTB UOB TTB มีหมดเลยนะครับ แล้วก็หมวด อุปกรณ์กีฬาครับ สั่งซื้อกีฬา อุปกรณ์กีฬาออนไลน์ได้เลยนะครับ หมวดนะครับ ช้อปปิ้งออนไลน์โทรศัพท์มือถือนะครับ ซื้อมือถือออนไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็หมวดสินเชื่อประกันรถยนต์นะครับ หมวดหนังสือสินค้าออนไลน์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อ iPhone กันนะครับ เพราะว่าเราถ่ายรูปด้วย iPhone เนาะไปที่สตูดิโอ7ได้เลยนะครับ กดเข้าไปก็เด้งมาที่ลิงก์เลยครับ ตัดเข้ามาช่วงโฆษณาบ้างนะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็สามารถกดลิงก์ที่ผมแปะให้ใต้คลิปนี้นะครับ กดเข้าไปสั่งซื้อสินค้าหรือว่าเก็บคูปองนะครับ สมัครบัตรเครดิตก็ได้นะครับ ผมก็จะได้ค่าขนมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองป้ายยาให้ดูสักหนึ่งอันนะครับ กดเข้าไปที่คลิปผมนะครับ อันนี้เป็น YouTube Short นะครับ YouTube Short นะครับคำอธิบายนะครับ จะอยู่ตรงจุด 3 จุดตรงนี้นะครับ ผมจะแปะไว้ที่คำอธิบายนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับนี่ไงครับลิงก์ Affiliate นะครับ อยากจะซื้อของหรือว่าเก็บคูปองนะครับ Shopee Lazada มีกดลิงก์ได้เลยนะครับ สมัครสินเชื่อนะครับรีไฟแนนซ์บ้านออนไลน์มีนะครับ สมัครบัตรเครดิตออนไลน์ ยินดีต้อนรับครับ กดลิงก์ได้เลยนะครับ มีหลายใบมากเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์กีฬานะครับ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์เลยนะครับ สินค้า IT ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ อยากเปลี่ยนมือถือนะครับ TG Phone JD Central Lenovo AIS หรือว่า Studio 7 Banana มีนะครับ กดลิงก์เข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ สินเชื่อรถยนต์ประกันรถยนต์มีให้นะครับ สามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ หนังสือออนไลน์นะครับ อย่างเช่นแบรนด์ B2S นะครับ 9 in C1 มีนะครับ กดลิงก์เข้าไปซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ วันนี้ขอป้ายยาบัตรเครดิต1ใบนะครับ วันนี้ก็ต้องเป็น TTB So Fast ก็แล้วกันนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ มาแล้วครับ พอกดปุ๊บมันก็จะเด้งมาที่หน้าสมัครบัตรเครดิตนะครับ เมื่อกี้ร้านนะครับ ทางร้านเขามีโปรกับบัตร TTB นะครับ ก็เลยแนะนำตัวนี้ให้นะครับ เพื่อนๆก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็กดรับคุกกี้ไปนะครับ รายละเอียดก็คือดูแค่ตรงนี้ก็พอนะครับ มันสามารถที่จะ 10 บาทนะครับ รับไปเลย 1 คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นคะแนนขึ้นโคตรไวนะครับ แล้วก็ผ่อน 0% 3 เดือนได้นะครับ ถ้าร้านไหนเขาไม่มีโปรเราก็ไปผ่อนกับบัตรได้เลยนะครับ 0% 3 เดือนนะครับ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนๆไล่อ่านเลยนะครับรายละเอียดแต่ถ้าขี้เกียจแบบผมก็ไม่ต้องอ่านนะครับเพียงแค่กรอกเข้าไปกรอกข้อมูลแล้วก็กดสมัครนะครับยินยอมแล้วก็สมัครเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็ถามเขาเลยนะครับว่าเฮ้ยพี่ครับผมจะสมัครบัตรเครดิตเอาไปเป็นส่วนลดนะครับร้านอาหารร้านโน้นร้านนี้มีใบไหน support บ้างนะครับหรือว่าเอาไปผ่อนทองเอาไปเติมน้ำมันเอาไปผ่อนมือถือบอกเขาไปนะครับให้เขาแนะนำเดี๋ยวเขาแนะนำใบนี้หรือว่าใบที่เหมาะกับเราการใช้งานให้นะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีบ๊ายบาย